สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุนะคะ นี่เป็นแท็บเล็ตเนาะเครื่องใหญ่เลยลูกค้าส่งเครื่องมาซ่อม แต่ลูกค้าทำไมไม่ใส่กล่องอ่ะเครื่องใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ก็คือด้านหน้าจะเป็นที่อยู่ลูกค้าเนาะหยกก็เลยคว่ำไว้นะนี่ยังไม่ได้แกะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูค่ะ แต่เช็คจากเลขพัสดุแล้วลูกค้าส่งแท็บเล็ตมาซ่อมอาการชาร์จไม่เข้า ประเด็นคือทำไมไม่ใส่กล่องมาไอ้เครื่องใหญ่แบบนี้เราก็กลัวมันจะแตกเนาะ แต่ก็ไปรษณีย์ก็จะแข็งแรงอยู่นะ แต่ก็ safe หน่อยก็ดี โอเค อันนี้คืออาการกับที่อยู่ลูกค้า อาการชาร์จไฟไม่เข้านะคะ AllDOCUBE IP 20S นะคะ เดี๋ยวมา test ชาร์จก่อน โอเค ตูดชาร์จเสียนะคะ เปลี่ยนตูดค่ะ เดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้ อันนี้ลูกค้าส่งจากจังหวัด อ๋อ อันนี้กรุงเทพเอง ส่งเมื่อวานวันนี้มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เอา ซิมออกก่อน จิ้มมาถาดซิมออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะแกะซ่อม ก็คือแท็บเล็ตนี่ก็คือ มีเปลี่ยนทุกวันนะคะ บางวันก็ได้ถ่าย บางวันก็ไม่ได้ถ่ายเนาะวันนี้ก็มีเวลานิดนึงก็เลยจะถ่ายให้ดูอีก เพราะว่า อาการนี้มีมาทุกวัน แล้วก็นอกจากอาการนี้ก็มีอาการค้างก็มีนะคะ เพราะว่าวันนั้นก็ลูกค้าจากลาดพร้าวมั้งคุณลุงขับรถมาเองเลย อันนี้เวลาเราถอดก็คือเอาถาดซิมออกก่อนแล้วเราก็จิ้มตรงนี้ล็อกตรงนี้มันจะบางที่สุดเนาะ นี่ค่อยๆแงะไป เพราะว่าล็อกมันแข็งใช้เล็บไม่ไหว ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเสียงมันออกจากล็อกเนี่ยนี่ค่ะ มันจะมีล็อกของเขาเป็นสลักอยู่ข้างในนี่นะคะ โอ้โห เวลาที่เราใช้เครื่องมือแกะเคสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือเป็นแท็บเล็ต ตำแหน่งที่มีปุ่มเราห้ามใช้เครื่องมือจิ้มลงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปจิ้มโดนแผลขาดเนาะนี่ เอาแค่ประมาณนี้ นี่ค่ะ โอเค ตูดชาร์จตรงนี้เสียนะคะ โอ้ยเหมือนฟันโยกเลย <laughs> เหมือนคนปวดฟันอะงอกแงกงอกแงกอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างเปลี่ยนให้นะคะ ก่อนที่จะถอดซ่อมก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนตูดชาร์จนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนตูดใหม่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวดูเอาตูดก่อนนี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอะไหล่เก่านะคะ อันนี้ที่ยกออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้แบต70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วไฟเข้า 2.0 แอมป์นะคะ นี่ให้ดูตรงนี้ นี่นะคะ จะมีตรงพอร์ตให้ดู โอเคค่ะ จะได้รีบจัดส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้พัสดุมาเร็วเนาะก็เลยได้ถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็มีกล่องต่อไป อันนี้จากจังหวัดตราดนะคะ อันนี้เวลาห่อส่งกลับก็ต้องห่อให้มันดีๆเนาะ เพราะว่าลูกค้าส่งมาเป็นถุง ก็เลยกลัวจะไม่แข็งแรง vivo V9 นะคะ นี่ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดตราดนะคะ อันนี้ลูกค้าประจำรู้สึกว่าแชทลูกค้าเจ้านี้หลายเครื่องแล้วนะคะ อันนี้อาการเปลี่ยนแบตเตอรี่ เช็คดูก่อน อันนี้คือกล่องน่าจะเป็นกล่องรีไซเคิลอะมันแบนมากเลย แกะยากนั่นแหละ หามุมก่อนยังหาไม่เจอ ลูกค้าแจ้งว่าส่งมาเปลี่ยนแบต นี่ค่ะ กล่องประดิษฐ์ หลายชั้นจังเลย เปลี่ยนแบตเตอรี่โทรศัพท์ แล้วก็พร้อมติดฟิล์มด้วยนะคะ vivo V9 โอเค ลูกค้าน่ารักมากโน้ตมาให้ด้วย โอเคค่ะ จะรีบเปลี่ยนและรีบจัดส่งให้นะคะ